มายังเอ่ย มาแล้วนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ ค้าง วันนี้เรามาอยู่กับสาวก JDM ต้องบอกว่าคนรัก JDM ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รถก็จอดอยู่ในร้านเราสักพักแล้วแต่ว่าเพิ่งเก็บงานทำอะไรเสร็จก็เลยว่าวันนี้ขอมาไลฟ์ให้ลูกค้าชมหน่อยนะครับผม คันนี้เป็น Nissan Fairlady 350Z นะครับผม JDM แท้ๆนะครับผม เป็นรถสปอร์ตนะครับผม เป็นรถในฝันของชายหลายคนเลยผมต้องบอกแบบนี้เลยเพราะว่าผมก็เป็นรถในฝันของผมเหมือนกัน คันนี้เป็นสีเทานะครับผมตัวรถเป็นสีเทาจากโรงงานเลยนะเดิมๆนะ คันนี้ถือว่าได้เดิมมากๆนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือว่าดัดแปลงห้องเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมๆเลย ล้อแม็กนะครับผม ยางเป็นยางของคัมโฮนะครับล้อแม็กเป็นขอบ19เอ้ยตัวนี้เป็นขอบ18นะครับขอบ18จากโรงงาน ยางเป็นยางของคัมโฮสี่เส้นเลยแต่ ไซส์ล้อหน้ากับล้อหลังไม่เท่ากันนะครับผม ตัวยางล้อหน้าซีรีส์จะเล็กกว่าล้อหลังแต่ว่าขอบเป็นขอบ18เหมือนกันคันนี้จะไม่มีฟิล์มนะครับรถ JDM ตัวนี้เราลอกฟิล์มออกนะครับเพราะว่ากระจกของรถ JDM เขาจะเป็นกระจกที่เคลือบกัน UV มาอยู่แล้วจากโรงงานนะครับจะเป็นกระจกสีเขียว มาเดี๋ยวดูภายใน เอี่ยมๆเลยนะ นี่เบาะแบบเอี่ยมๆเดี๋ยวให้ดูเลย สวยงามมากนะครับตัวนี้เบาะจะเป็นสีแอลมอนด์นะครับสีน้ำตาลแอลมอนด์ สวยมาก พวงมาลัยนะครับผมคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะเลขไมล์เพียง 110,000 กิโลนะครับผม ตัวรถเป็นเครื่อง V6 นะครับผมเกจ3ตัวนี้เป็นเกจที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ใช้ได้ทุกตัวนะ เกจวัดโวลต์กับวัดน้ำมันเครื่องนะครับผม และหน้าจอก็เป็นหน้าจอที่มาจากโรงงานนะครับ เป็นหน้าจอจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ เครื่องเล่นยังใช้ได้อยู่นะ control พวงมาลัยใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ครับสาวก JDM ไม่ควรพลาดเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่อง เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผม อันนี้ท่อเดิมๆนะครับผม เครื่องเป็นเครื่อง V6 จากโรงงานนะครับผม นี่เสียงเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะ แอร์เย็นนะ บอกไว้ก่อน <laughs> แอร์เย็นแอร์เย็นเพลงเพราะรอดละ ระบบความร้อนทุกอย่างไม่มีปัญหานะครับเราดูแลให้อย่างดีเราเพิ่งเช็คระยะเข้าศูนย์มาด้วยนะครับเปลี่ยนชุด O-ring ฝาวาล์วเปลี่ยนชุดประเก็นต่างๆไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีประวัติซ่อมในศูนย์แล้วนะคันนี้ แอร์แบ็คคู่นะครับผมถุงลมนิรภัย2ลูกระบบเบรก ABS นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับจากโรงงาน เป็นหลอดซีนอนนะครับ นี่ครับผม เปิดฝาโปร่งให้ดู เส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับ เพจญี่ปุ่นยังอยู่เลยครบๆ นี่นะครับบล็อกเครื่อง V6 นะครับเป็นเครื่อง 3,500 cc V6 จากโรงงานแต่ว่าน้ำมันไม่กินเกินไปนะได้อยู่ประมาณ10บวกลบอยู่นะ10ต้นๆได้อยู่เพราะว่าผมเคยเอาไปลองใช้แล้ว แล้วหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมเรียบร้อยเพราะว่าหม้อน้ำเดิมของเขาจะเป็นพลาสติกบางทีมันอาจจะกรอบหรือว่าแตกได้นะรถอายุมากขึ้น เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำมีเนียมให้แล้ว เรื่องระบบความร้อนระบบไฟทุกอย่างในตัวรถคันนี้ใช้งานได้หมดนะครับเรา test มาให้หมดแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเราเบิกตรงของศูนย์เลยเบิกที่ศูนย์นิสสันเลยนะครับผมเบิกตรงรุ่นตรงเบอร์เลย ราคาเราจัดให้ 1,090,000 บาทนะครับผมราคานี้ผมแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับถ้าทางไฟแนนซ์เขาเรียกเก็บนะครับผม ตัวนี้จะดาวอยู่ประมาณ 290,000 บาทนะครับ ผ่อนได้สูงสุด5ปี60งวดนะครับผ่อนเริ่มต้น 19,000 กว่าบาท ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจจริงเข้ามาพูดคุยกันได้สามารถเอารถมาแลกเปลี่ยนได้นะครับผมเรื่องราคาเดี๋ยวเรามีราคาโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่แล้วผมยืนพื้นที่ว่าผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลยแล้วรถเก็บงานมาให้ทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมใช้งานไปเลย เดี๋ยวดูด้านท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนฝาท้ายเปิดตรงไหน เจอแล้ว นี่ ตัวนี้ด้านหลังเขาจะเป็นลำโพงนะครับเป็น dog seat นะมันนั่งไม่ได้ ไอตัวนี้ไม่ใช่ dog seat นะครับมันจะเป็นรถสปอร์ตก็คือนั่งไม่ได้เลย ถ้าเราจะใส่ของก็คือเราจะใส่จากด้านหลังเอานะครับแต่กว้างอยู่นะ แล้วตัวคาดกลางนี้คือมันคือค้ำโช้คนะครับด้านท้ายแต่เขาคาดแบบนี้เพิ่มความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของตัว Fairlady เลยตรงนี้จะเขียนตรงกลางคำว่า Z นี่นะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะดูรถก่อน รถไม่มีผุไม่มีสนิม สวยงามมากโอนได้ทุกขนส่งนะครับรถของเราทะเบียนแท้อยู่แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดไฟแป๊บนึงนี่ให้ดูนะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมดูเครื่องมือก่อนหายากนะสภาพเนี่ยอันนี้ถือว่า1 ใน 100 คันเลยนะครับได้รถเอี่ยมๆแบบนี้ เครื่องมืออยู่ครบนะครับยางอะไหล่หลุมยางอะไหล่เดิมหมดนะครับยางอะไหล่นี่ก็เป็นยางญี่ปุ่นนะครับมาจากโรงงานฟองน้ำตรงโฟมนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ บางคันนี้ไม่อยู่แล้วนะ ถ้าคนที่บางคันที่เขาลื้อใส่เครื่องเสียงหรือว่าไปเจาะรถมาแต่ว่าคันนี้เดิมๆไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยงามมากๆคันนี้ต้องบอกเลย rare item เลยนะครับสภาพ1 ใน 100 คันนะครับดูซอกตะเข็บทุกอย่างนะครับเดิมหมดเลยนะครับรถไม่มีการตัดต่อ ตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุด้วย ตรวจสภาพที่ขนส่งผ่านทุกขนส่งไม่มีการตรวจนอกนะครับรถของเราตรวจเข้าในโรงตรวจทุกคัน ต้องบอกอย่างนี้เพื่อความสบายใจนะครับ เดี๋ยวมีกระแสตรวจรถทิพย์ <laughs> ไม่ได้นะผมต้องย้ำเลยลูกค้าก่อนนะครับว่าของเราไม่ตรวจทิปนะของเราตรวจในขนส่งได้เลยลูกค้าซื้อไปจะได้สบายใจนะครับผม มีรูปถ่ายให้ดูด้วยหรือว่าจะไปโอนที่ขนส่งด้วยกันก็ได้นะครับผม1,090,000 บาทโปรโมชั่นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เรื่องราคาสามารถต่อรองได้ไม่มีปัญหานะครับผมเข้ามาคุยกันทักเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก็ได้นะครับผม สามารถทดลองขับได้ด้วยนะครับผมยินดีให้ทดลองขับได้ทุกคันนะครับผม Fairlady 350Z นะครับผมนี่ภาษีปี 67 เลยนะ พร้อมใช้นะครับผมคันนี้เปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในอีกรอบ ภายในเอี่ยม สดๆเลย เดี๋ยวพี่เลื่อนเบาะ เบาะเป็นอ๋อตรงนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มันเลื่อนได้ นี่ เป็นช่อง DVD ด้านหลังนะครับ รถรุ่นเก่าเขาจะมีช่องเก็บใส่ CD ที่เมื่อก่อนใส่แบบทีละ10แผ่นอะไรแบบนี้ อันนี้มันมาจากโรงงานเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นรถบางคันเนี่ยจะต้องไปติดเพิ่ม แต่สมัยนี้เราไม่ต้องนะครับเราเชื่อมต่อบลูทูธได้ ถ้าใครอยากได้หน้าจอ Android เดี๋ยวผมแถมให้แต่ว่าอันนี้มันเป็นหน้าจอเดิมอยู่ แต่ว่าถ้าจะทำเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมอันนี้ให้ดูถึงความเดิมๆว่ารถเขามาจากญี่ปุ่นยังไงก็ตอนนี้ก็ยังอยู่สภาพแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวยๆครบๆแบบนี้ กับราคา 1,090,000 บาทพร้อมโปรโมชั่นลดให้แบบจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเข้ามาคุยกันได้นะครับผมที่แน่ๆแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้แล้วก็ในส่วนของเรื่องการจัดไฟแนนซ์ถ้าลูกค้าจ่ายในส่วนเงินดาวมาไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับค่าจัดค่าโอนค่าเอกสารค่าสัญญาแล้วก็จัดส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝาก Fairlady 350Z นะครับผมตัวรถเป็นปี 2010 นะครับผมเครื่องยนต์ V6 นะครับผมฝากไว้ด้วยพิจารณากันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ